ธุรกิจที่กำลังมาแรงสร้างความสำเร็จให้แก่ผู้นำและสมาชิกมาแล้วมากมาย พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงาน ฉลองครบรอบ สาม ปี และประกาศเกียรติคุณผู้ประสบความสำเร็จในวันอาทิตย์ที่ ห้า เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ร่วมลุ้นรางวัล กระบะป้ายแดง ทองคำ และรางวัลอื่นๆ อีกมากมายนับล้านบาท เตรียมตัวให้พร้อมแล้วพบกันที่งาน พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า เพราะเราเชื่อว่าความสุขความสำเร็จสร้างและส่งต่อให้กันได้